วันนี้เวลา 9:07 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นองค์ประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ 1/2567 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์มีคณะกรรมการและที่ปรึกษามูลนิธิ ตลอดจนผู้บริหารและนักวิจัยไทยเข้าร่วมการประชุมทั้งแบบออนไซต์และออนไลน์ รวม 64 คน วาระการประชุมเป็นการพิจารณาผลการดำเนินงานปี 2566 และแผนการดำเนินงานปี 2567 ในโครงการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตามพระราชดำริ ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีทรงเจริญสัมพันธไมตรีด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และการพัฒนากำลังคนระหว่างประเทศไทยและนานาประเทศมาตลอด 20 ปีก่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างนักวิจัยในสถาบันวิจัยและมหาวิทยาลัยของไทยและนานาชาติ ทั้งในเอเชีย จีน ยุโรป สหรัฐอเมริกา รัสเซีย แอนตาร์กติก และอาร์กติก สร้างความก้าวหน้าให้กับประเทศไทยทัดเทียมนานาชาติ การประชุมในครั้งนี้มีวาระที่สำคัญเชิงปฏิบัติได้แก่ การสร้างนาฬิกาอะตอมที่แม่นยำสูง มีประโยชน์ต่อวงการดาวเทียมและอินเทอร์เน็ต ซึ่งนักวิจัยไทยพัฒนาขึ้นได้เอง ความก้าวหน้าของศูนย์โปรตอน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ช่วยบำบัดมะเร็งบริเวณที่วิธีอื่นใช้ไม่ได้ผล การศึกษาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่ถูกค้นพบที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อนำไปจับเพื่อกำจัดแบคทีเรียได้นานนอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่ค้นหาความจริงของเอกภาพได้แก่ การค้นหามวลของอนุภาพนิวทริโน การค้นหากุญแจไปสู่คำตอบว่าสสารมืดที่มีมากในเอกภพคืออะไร ด้านการพัฒนากำลังคน มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้คัดเลือกเยาวชนไทย ระดับมัธยมศึกษาและมหาวิทยาลัย ไปร่วมค่ายฤดูร้อนที่เซิร์นในสวิตเซอร์แลนด์ เดซี่ และ GSI ในเยอรมนี การคัดเลือกนักวิทยาศาสตร์ไทยไปร่วมการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบล 2023 ณ เมืองลินดาวเยอรมนี และการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลก 2024 ณ มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ นอกจากนี้ยังมีการคัดเลือกนักศึกษาทุนพระราชทานไปศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอกในมหาวิทยาลัยของจีน รัสเซีย ไอร์แลนด์ และสิงคโปร์เป็นต้น